กระบะตอนเดียวตู้ทึบ Isuzu D-Max เครื่องยนต์แรงๆ 3,000 ซีซี 190 แรงม้า ปี 22 คันนี้ผ่อนอยู่ในเรท 8 ใบเทาตลอดอายุสัญญา มาดูกันกับคันนี้เลย ในส่วนของด้านหน้าเป็นโฉมใหม่กระจังหน้า 2 ชั้น หรือเขี้ยวสั้นแบบนี้ หล่อๆ เท่ๆ ได้รถปีใหม่ๆ ตอบโจทย์ในการใช้ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยดิสเบรกคู่หน้า แผงประตูสวยใหม่กระจกไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้า พวงมาลัย power ขับง่ายๆ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ตอบโจทย์ในการใช้งานเบาะหนังสวยใหม่ วิทยุแท้เดิมจากโรงงานและไมล์น้อยเพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้น ตู้ทึบใหม่ไซส์มาตรฐาน2เมตร10 มีไฟติดด้านบนมา พร้อมด้านในส่วนของด้านในบุไม้อัดหนา 4 มิลยันบนหลังคา ตอบโจทย์ในการบรรทุกสินค้า ป้องกันการกระแทกแตกเสียหาย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ ห้องเครื่องสวยเดิม เครื่องยนต์แห้งๆ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงไม่เคยคันไข คานหน้าเดิมๆ จุดแต้มมาร์กจากโรงงานยังมีอยู่ทุกจุดแบบนี้ เครื่องหมายมอกกับเพจเดิมโรงงานครบแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่ต้องการรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบเอาไว้ใช้ สร้างรายได้ได้ทุกวันกับรถปีใหม่ๆ พร้อมใช้งานเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 190 แรงม้า คันนี้ปี 2022 ผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ 8 ใบเทาตลอดอายุสัญญา รถสวยพร้อมใช้จดทะเบียนลงเล่มให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ และที่สำคัญรถของเรา มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ ผ่านการตรวจสอบ 274 จุด ซื้อรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบอย่างมั่นใจ กับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถดีพร้อมใบการันตีให้ถึงหน้าบ้านใครกำลังตามหารถมือสองสภาพป้ายแดงพร้อมตู้ทึบใหม่ไซส์มาตรฐาน2เมตร10เอาไว้ใช้งานทักเข้ามาได้เลยแล้วพบกันนะคะ